นับว่าเป็นเรื่องยากที่ใครหลายๆคนจะได้พบเห็นสัตว์น้ำทางทะเลตัวเป็นๆตามแหล่งธรรมชาติ นอกจากคุณจะมีเวลาและชื่นชอบที่จะผจญภัย หรือเป็นนักวิจัยทางทะเล คุณถึงจะได้มีโอกาสได้พบเจอกับสัตว์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้น นั่นจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เกิดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขึ้นมา เพื่อตอบสนองผู้ที่ต้องการจะศึกษา หรืออยากจะพบเห็นกับสัตว์น้ำตัวเป็นๆอย่างใกล้ชิดได้ง่ายๆซึ่งจะมีที่ไหนที่น่าสนใจและมีขนาดกว้างใหญ่พอที่จะให้คุณได้พบเจอกับสัตว์น้ำมากหน้าหลายตา วันนี้อับดุลขอพาทุกท่านมาพบกับ สิบ aquarium ที่ใหญ่และดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบ สิบ Oceanographic Oceanographic ตั้งอยู่ในเมืองวาเลนเซียประเทศสเปน ได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังชาวสเปน ฟิลิกแคนเดล่าที่นี่ประกอบด้วยหอคอยใต้น้ำที่สง่างาม เก้า แห่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของระบบนิเวศที่สำคัญที่สุด โดยระหว่างที่ผู้ชมเดินผ่านอุโมงค์ใต้น้ำที่มีความยาว สามสิบห้า เมตร คุณจะสามารถสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ ได้รับรู้พฤติกรรมและวิถีชีวิตของสิ่งมีชีวิตมากกว่า ห้าร้อย ชนิด เช่นโลมาเบลูก้า วอรัส สิงโตทะเล แมวน้ำ เพนกวิน แมงกระพรุน และปลาซันฟิชหายากที่อาศัยอยู่ในน้ำที่มีปริมาณมากถึง เจ็ด ล้านลิตร ในสภาพแวดล้อมมหาสมุทรนั่นเอง เก้า Aqua planet jeju พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Aqua planet jeju เป็น aquarium ที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ โดยในแท้งหลักนั้นมีปริมาณน้ำที่มากถึง สิบจุดแปด ล้านลิตรเลยทีเดียว นับว่าเป็นสถานที่อีกหนึ่งแห่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อได้มาเยือนเกาะเชจู เพราะที่นี่เป็นทั้งศูนย์กลางการเรียนรู้ทางทะเล ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ และมีสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่จัดแสดงได้อย่างน่าสนใจและสวยงาม ซึ่งภายในมีสัตว์ทะเลมากกว่า ห้าพัน ชนิด จากทั้งในประเทศและต่างประเทศจัดแสดงอยู่นั่นเอง แปด Dubai aquarium พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำดูไบตั้งอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าดูไบมอลล์ ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่นี่มีอุโมงค์ให้เดินลอดใต้ท้องกระจก ซึ่งมีปลาฉลามและปลากระเบนกว่า สามร้อย ตัว รวมถึงฉลามแซนไทเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอาศัยอยู่ด้วย โดยในระหว่างทางที่เดินนั้น เราจะได้พบกับสัตว์น้ำใต้ทะเลกว่า สามหมื่นสามพัน ชนิด และยังมีนกเพนกวิน แมวน้ำ ปลากระเบน ปิรันย่า แมลงต่างๆ สัตว์เลื้อยคลาน และราชาจระเข้ที่ตัวใหญ่ยาวกว่า ห้า เมตร น้ำหนักถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และมีอายุถึง สี่สิบ ปีอีกด้วย เจ็ด Kenting National Museum of Biology and Aquarium พิพิธภัณฑ์ชีววิทยาทางทะเลและพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งชาติ NMMBA ตั้งอยู่ภายในสวนน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ทางชายฝั่งตอนใต้ของไต้หวันใกล้กับ Kenting ที่นี่มีสัตว์น้ำอาศัยอยู่มากกว่า เจ็ดร้อย สายพันธุ์ ซึ่งจะจัดแสดงอยู่ในโซนต่างๆของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ โดยมีโซนหลักอยู่ สาม ส่วน ได้แก่ Water of Taiwan Coral Kingdom Pavilion และ World Water Pavilion โดยไฮไลท์จะอยู่ที่ Coral Kingdom Pavilion ซึ่งเป็นที่ตั้งของทางเดินใต้น้ำที่มีความยาวถึง แปดสิบเอ็ด เมตร และเป็นอุโมงค์ใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียอีกด้วย หก Osaka aquarium kaiyukan kaiyukan เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นและทวีปเอเชีย ตั้งอยู่ที่ Tempozan Harbor Village ในเมืองโอซาก้า เปิดให้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ด้านหน้าทางเข้าพิพิธภัณฑ์มีโครงเหล็กดัดรูปปลาฉลามวาฬตัวใหญ่ที่รายล้อมด้วยโลมาหลายตัวเป็นจุดเด่น ซึ่งไฮไลท์ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะมีอยู่ สาม โซนด้วยกัน คือถ้ำทะเล จะเป็นอุโมงค์ใต้น้ำที่ทอดยาวกว่า สิบเอ็ด เมตร มีฝูงปลานานาชนิดที่อาศัยอยู่ในเขตร้อนและบริเวณใกล้เคียง แหวกว่ายไปมา อาทิปลากระเบน ปลาฉลาม ปลานกแก้ว ต่อมาคือวงแหวนไฟและวงแหวนแห่งชีวิตจะอยู่บนชั้นบนสุดของพิพิธภัณฑ์ โดยขึ้นบันไดเลื่อนตรงสุดปลายทางอุโมงค์ถ้ำทะเล ซึ่งวงแหวนไฟคือบริเวณโดยรอบมหาสมุทรแปซิฟิกที่ยังมีการเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็ยังเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตเป็นจำนวนมากที่เปรียบเสมือนวงแหวนแห่งชีวิต สุดท้ายคือมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นบ่อที่มีน้ำจำนวนกว่า เจ็ดจุดห้า ล้านลิตรในระดับความลึก เก้า เมตร ภายในนั้นมีปลาขนาดใหญ่ อาทิ ปลาฉลามวาฬ ปลากระเบนแมนต้า รวมแล้วที่นี่มีตัวอย่างสัตว์ให้ชมถึง ห้าร้อยแปดสิบ ชนิด และมีจำนวนกว่า สามหมื่น ตัวเลยทีเดียว ห้า Cube oceanarium Cube oceanarium เปิดให้บริการในปี สองพันสิบห้า ตั้งอยู่ในเมืองเฉิงตูของจีน และอยู่ภายในอาคารอิสระที่ใหญ่ที่สุดในโลก New Century Global Center พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้มีการจัดแสดงนิทรรศการน้ำอุ่นและน้ำเย็น ตั้งแต่มหาสมุทรแปซิฟิก ข้ามทะเลเขตร้อนตามแนวเอเมซอน ไปจนถึงอาร์กติกตอนเหนือ และในแท้งหลักที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งบรรจุปริมาณน้ำได้มากกว่า สิบ ล้านลิตร ภายในแท้งมีสิ่งมีชีวิตในทะเลกว่าหมื่นชนิดจากทั่วทุกมุมโลก เช่นฉลามวาฬและแมงกระพรุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย สี่ Okinawa Churaumi Aquarium พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชุราอุมิเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ปี สองพันสอง ตั้งอยู่ใน Ocean Expo Park ไฮไลท์ของการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้ก็คือแท้งน้ำคุโรชิโอะ ซึ่งเป็นหนึ่งในแท้งน้ำที่ใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งภายในนั้นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตในทะเลแถบโอกินาวาที่หลากหลาย สัตว์น้ำที่โดดเด่นที่สุดคือฉลามวาฬยักษ์และกระเบนราหู สาม S E A Aquarium พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ S E A Aquarium เป็น aquarium หรือศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำชื่อดังของประเทศสิงคโปร์ ตั้งอยู่บนเกาะ Sentosa ในโซน Marine Life Park ของรีสอร์ทเวิลด์ Sentosa มีสัตว์น้ำจัดแสดงอยู่กว่า หนึ่งแสน ตัว หรือ แปดร้อย สายพันธุ์ แบ่งสรรออกเป็น สิบ โซนด้วยกัน นอกจากนั้น aquarium สิงคโปร์แห่งนี้ยังได้มีการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ เพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ถึงความพิเศษ และน่าพิศวงของโลกใต้ทะเลอย่างละเอียดและไม่น่าเบื่อ มีการจัดแสดงปลาฉลามมากมายกว่า สองร้อย ตัว มีฉลามสายพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ อย่างปลาฉลามหัวค้อนยักษ์ และปลาฉลามครีบเงิน รวมถึงปลาฉลามเสือดาว ส่วนสำหรับสัตว์น้ำอื่นๆที่น่าสนใจก็ยังมีอีกมากมาย อย่างเช่น ปลากรุปเปอร์ยักษ์ ฝูงกระเบน ฝูงปลาไหลมอเล่ และโลมาเป็นต้น สอง Georgia aquarium ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในซีกตะวันตกของโลก ด้วยปริมาณน้ำมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดแปดห้า ล้านลิตร ตั้งอยู่ที่เมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย เป็นสถาบันวิจัยเพียงแห่งเดียวของปลาฉลามวาฬ มีสัตว์นานาชนิดกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ตัว และใช้งบประมาณการสร้างกว่า สองร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกเหนือจากปลาทะเลหลากหลายสายพันธุ์แล้ว ที่นี่ยังจัดฉายภาพยนตร์ โฟร์ ดี ให้กับผู้ชมที่มาเยี่ยมเยียนพิพิธภัณฑ์อีกด้วย และตอนนี้ Georgia aquarium มีแผนจะสร้าง The Shark Gallery เพื่อให้เป็นแหล่งข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับฉลาม ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันยี่สิบ หนึ่ง Chimelong ocean kingdom พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี้ตั้งอยู่ภายในสวนสนุก Chimelong International Ocean Resort อันยิ่งใหญ่ในจูไห่ของประเทศจีน เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในโลก ซึ่งมีปริมาณน้ำที่ใช้สำหรับให้สัตว์อาศัยอยู่มากถึง สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ล้านลิตรเลยทีเดียว โดยมีฉลามวาฬไม่น้อยกว่า ห้า ตัว รวมทั้งสายพันธุ์อื่นๆอีกมากมาย เช่นกระเบนราหู ปะการัง ปลาฉลาม และโลมา ซึ่งทั้งหมดอาศัยอยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้นั่นเอง